เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมพี่เฟรมเกม Minecraft เอาชีวิตรอดบนเกาะลอยฟ้านะครับผมนะหลังจาก part ที่แล้วนะเราได้ทำอ่าพื้นที่สลับเตรียมร้านค้า เอ็น พี ซี ไว้นะครับผมนะตอนนี้พี่ก็ได้มา นั่ง เอ เอฟ เค แล้วก็เออรอ รออันเนี้ยรอเนี้ยรอเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันก็ได้เรื่อยๆอยู่ครับผมแต่รู้สึกว่าพี่นั่งมาครึ่งชั่วโมงละมันก็ได้ประมาณแค่นี้แหละมันได้ไม่เยอะหรอกเออได้ประมาณเนี่ยแต่เราน่าจะได้แล้วเพราะว่าเออมีน้องบอกว่าพี่ครับทำเออได้โปรดเถอะผมกราบตีนละพี่นะผมกราบละผมไม่ไหวแล้วพี่ผมอยากให้พี่ทำดาบ damage ร้อยยี่สิบห้าครับพี่เออโอเค <laughs> ถ้าจะกราบกันขนาดนั้นนะครับผมนะโอเคได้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 ทั้งดาบ damage ร้อยยี่สิบห้าก็คือพี่ได้เตรียมไปแล้วนะอันนี้คือเบเบดใหญ่อันเก่าเราใช่ไหมเบเบดขั้นสามอันเก่าเราถูกไหมเออซึ่งอ่า damage ดาบ damage ร้อยยี่สิบห้ามันต้องทำอ่ามันใช้เบเบดใหญ่ประมาณสิบห้าอันถูกไหมถ้าเราจำไม่ผิดนะโอเคเราก็น่าจะได้แล้วแหละน่าจะได้แล้วเดี๋ยวเราลองดูลองดู ไปลองดูจุบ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 น่าจะได้มั้งน่าจะได้ <laughs> ถึงปะวะ <laughs> โอเค ถึงเว้ยโอเคเราก็ถึงเรียบร้อยเห็นไหมก็ได้ทั้งหมดสิบห้าอันโอเคเดี๋ยวเราจะจัดการบอสก่อนแล้วกันตอนเนี้ย <laughs> บอสมันเยอะมากเลยทุกคนดูดิเออพยายามอย่าขึ้นไปข้างบนเด็ดขาดเลยนะครับบอกได้เลย โอเค กูพุ่งไปฝั่งนี้เลย ดูดิป่ะคือมันรุนแรงมากเลยทุกคน ดูดิเออโอเค ป่ะคือมันแรงมากมันแรงจริงดูดิเห็นป่ะ คือมันแรงมากเลยเว้ย ดูดิดูดิพุ่งมาฝั่งนี้โอ้โหแล้วของตกเพียบ เออทำไงดีวะเนี่ยเออแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหของเพียบเลย แป๊บนึงนะพี่เก็บของเปียบนึง โอ้โหของเพียบเลยอ่ะ โอเคแล้วก็อันนี้เก็บป้ายนี่เรามีอันนี้เพียบเลยนะไอถุงโง่ๆ <laughs> ถุงแบบถุงกองแก๊งเออเราควรทำไงดีแป๊บนึงนะเออ ขอคิดดูอีกทีแล้วก็เราก็แค่ทำแบบนี้ในสองอันโอเค ลองดูแบบนี้แล้วก็ <laughs> มันจะไปยากอะไรมันจะไปยากอะไรเออฝั่งนี้จุ๊บนี่นี่โอเคแค่นี้เราก็ไปกระเด็นไปไหนละ โอเคมาเด้ ตายสิเฮ้ยตายสักที เราจะเอาแค่ตัวสีเหลืองแล้วก็ตัวสีเออสีเหลืองพอละตัวสีเหลืองกับตัวสีแดง <laughs> สีม่วงเราตีชาตินี้คงไม่ตายครับผมนะเอาแค่สีเหลืองให้ตายหมดก็พอส่วนสีม่วงเดี๋ยวเอาไว้นี่แหละเออมันคงตามเราไม่ทันหรอกมั้งบอสอะ เออ <laughs> คิดว่านะคิดว่าเอาไว้อีกทีนึง โอเคหมดละเอ้ยสีแดงสีแดงตัวนึงตัวสุดท้าย อืมอืม อืม คือบางทีเราเตาตีกระเด็นมันตกโลกไปเลยนะทุกคนนะคือแบบมันรุนแรงมากเลยดาบเนี้ยตีกระเด็นมากๆเลยเว้ยเออกระเด็นทีอย่างไกลไกลจะจัด อืม หรือยัง เร็ว ตัวสุดท้ายแล้วสีแดงเร็ว เร็วทีเดียว เร็ว หมดโอเค โอเคถึงขั้นบทนะครับผมนะทุกคนนะเราเราก็ อ่าเอาไว้นี่แหละนะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับผมแล้วก็ speed ball speed ไปเลย speed ไปเลยหนีหนีเออพยายามอย่าหันกลับหลังไปเพราะว่าถ้าบอสมันหลุดออกมามันจะตามเราทันนะเออนั่นแหละมันจะ warp ตามเราโอเคไปเดี๋ยวเรากลับบ้านไปก่อนแล้วกันอือหือชึบโอเค โอเคเฮ้ย ลุงมาจากไหนอะ เอ้า ไอ้ลุงมาจากไหนอะลุง ทุกคนลุงมาจากไหนอะ ใครก็ได้อธิบายที เฮ้ย เอฟ เค ตั้งนานกูเพิ่งรู้ว่ามีลุงลุงมาจากไหนอะ ตัวดุกก็สามตัวเอ้า น่าจะอยู่ในนี้ครับผมน่าจะมันมาได้ไงวะลุง งงเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอยืนยันอีกทีว่าใช่ลุงที่เราแบบเราอาจจะตาฝาดก็ได้ทุกคนเราอาจจะตาฝาดก็ได้ เฮ้ยมันมาได้ไงวะเออ ใครเห็นงงบ้างใครงงบ้างวะทุกคนใครงงบ้างเออ นะพี่เห็นพี่ยังงงเลย อย่าว่าแต่ทุกคนงงเออยังงงโอเคลุงอยู่นี่นะ เออไหนๆก็ลุงอยู่นี่แล้วอ่ะไม่เป็นไร เออเราสามารถเอาถ่านไปแลกได้แต่น่าจะเป็นถ่านของไอ้นี่นะครับถ่านดินนะเออน่าจะใช่น่าจะใช่นะน่าจะใช่โอเค เดี๋ยวเราโอ้ของดีของดีตอนนี้อ่ามรกตเราน่าน่าจะใกล้หมดละไม่แทบไม่เหลือละโอเคเดี๋ยวเราต้อง ต้องไปทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนจะไปทำอันนั้นนะครับทุกคนนะเราก็เก็บอันนี้ป้ายแล้วก็นี่มา ชึบ เปิดดู อันนี้ ดาบ damage ร้อยยี่สิบเท่าไหร่นะดาบ damage ร้อยยี่สิบห้ามันใช้สิบห้าอันถูกไหมเห็นไหมโอเคสบายสบายนะปุ๊บแล้วก็อันนี้ป้ายแล้วก็ใช้อันนี้ใช่ป่ะ star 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 คืออันนี้นะครับผมอันนี้อันนี้นี่ โอเคมา ใส่ไป เรามีสิบหกอันนะมันใช้ทั้งหมดสิบอันนะครับผมนะแล้วก็เบเบดใหญ่หนึ่งอันเอ้ยไม่ใช่หนึ่งอันสิบห้าอัน โอเคสิบห้าอันนะครับผมนะส่วนถัดมาก็คือ R D V I คืออะไรวะอ๋อนี่ไงนี่นี่นี่ไอ้สีนี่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  เออ ตัว เอาเยอะเลยเอาเยอะเลยเอาเยอะเลยโอเคน่าจะพอบังคับน่าจะพอนะ ใช้สิบโอเคพอว่ะ โอ้เราได้มาแล้วทุกคนเราได้มาแล้วอ๋อดาบ damage ร้อยยี่สิบไม่ใช่ยี่สิบห้าดาบ damage ร้อยยี่สิบนะครับทุกคนเนาะเออก็ถือว่าถือว่าโอเคถือว่าโอเคปุ๊บแล้วก็นี่โอเคไปแล้วก็ สุ่มดิสุ่มดิเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งค่อยสุ่มเดี๋ยวค่อยสุ่ม เดี๋ยวเอาของพวกนี้เก็บก่อนเออมันลกมันลกมันเยอะเกินไป เจ็บโอเค เออมีอะไรอีกไหมมีช่องเหลือไหมไม่ไม่เหลือโอเคไม่เป็นไรเจอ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  อ่าเราจะเอาที่ที่จะเป็นนะใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลยปุ๊บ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 ได้ ในที่สุดเราก็ทำดาม damage เท่าไหร่นะ ร้อยยี่สิบได้แล้วนะครับทุกคนนะเออถือว่าโอเคเลยถือว่าโอเคขาดอย่างหนึ่งก็คือเราเดี๋ยวอ๋อธนูโอเคธนูของใหม่โอเคเก็บป้ายแล้วก็สุ่มต่อจุ๊บจุ๊บ เออได้แต่แต่ของไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ทุกคนได้แต่ของกระปกกระปก จริงของมันก็โปกจริงด้วยทุกคนนะเออของมันก็โปกจริงๆนะเว้ยบอกได้เลย นะฮะบอกได้เลยนะฮะโอเคนี้เราก็เก็บไปนะครับผมโอเคตอนนี้ของเราไปจะเต็มกล่องแล้วอะคือแบบเยอะมากโอเคเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไป enchant ก่อนละกันว่าเราจะได้ดาบที่ดีมาหรือเปล่านะครับผมนะเดี๋ยวค่อยค่อยไปทำทีหลังละกันไอ อะไรนะ <laughs> ที่แรกมรกตอ่ะเออนะครับผมนะอาจจะมีน้องๆบอกว่าพี่ทำไมพี่ไม่ทำสักทีมันไม่เสร็จสักทีอ่ะพี่พี่ลีลาพี่ โอ้ยคนหนึ่งมันก็ท้วงถึงเรื่องอะไรนะ ไอ้ดาบร้อยยี่สิบ damage อีกคนหนึ่งมันก็ท้วงถึง <laughs> นี่ไม่รู้ว่าจะจะเอาใครอ่ะจริงๆไม่รู้จะจะอันนี้ใครแล้วอ่ะเออทุกคนเข้าใจป่ะเออก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดาบ damage ร้อยยี่สิบเราก็ต้องการเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่ต้องไม่ต้องการนะแต่ก็ต้องการเหมือนกันแต่ แต่มันก็ต้องไอเดียนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวลองดูนะว่าเราจะได้อะไรนะ ดูซิเออโอเคพี่บอกพี่บอกอย่างนึงนะครับตอนนี้คือพี่ได้ลง mod ถังไปแล้วนะเออก็คือเราจะได้ส่ง เอ็น พี ซี แบบง่ายๆง่ายดายขึ้นนะครับผมนะเอาแบบ เอ็น พี ซี มาใส่ถังแล้วก็ให้มันเดินแบบให้แบบขายคงขายของอะไรแบบนี้นะครับผมเนาะเออ อันนี้น่าจะได้ร้านค้า เอ็น พี ซี อยู่แล้วน่าจะได้ร้านค้าแต่ตอนนี้ เอออ๋อจะ enchant จะ enchant ลืมลืมลืมโอเคเนี่ยมัวแต่บ่นนะลืม มัวแต่บ่นนะลืมนะเราเนี่ยโอเคแล้วก็นี่ไปนี่ไป คงทนเหรอ คงทนกระเด็น มันจ้อยอ่ะทุกคนมันจ้อยเกินไปอ่ะไม่อยากได้เออเราอยากได้ความคมเฮ้ยหรือจะเอาคงทนกระเด็นดีวะ คงทนมันไม่จำเป็นนะครับทุกคนก็คืออ่ะสมมติ เอฟ สาม แล้วก็ H นะครับผมนะคือคงทนอ่ะคงทนมันเป็นแสนอยู่แล้วทุกคนคงทนมันเป็นแสนอยู่แล้วอ่ะเออดูดิอันนี้คงทนล้านอ่ะ เออ นะครับผมขนาดดาบถูกๆมันยังคงทนล้านอ่ะเอออันนี้น่าจะเป็นล้านกว่าๆด้วยซ้ำบางทีโอเคเดี๋ยวเราเอาอยากได้แบบพวกโจมตีพวกโจมตี คงทนมาอีกแล้ว โอเคความทนโอเคอ่าได้แล้วได้แล้วถือว่าของดีของดีนะครับผมนะไม่ต้องถึงขั้นแรงมากๆนะครับไม่ต้องถึงขั้นแบบเพราะว่าอะไรวะ ดาบมาตีทุกตัวทีเดียวตายอยู่แล้วไม่ต้องห่วง <laughs> ยกเว้นบอสนะยกเว้นบอสเออแต่ถ้าจะเป็นบอสบอสก็น่าจะโดนตี ไม่กี่ทีตายเหมือนกันแหละทุกคนนะโอเค เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่า เออเราไว้ไหนวะ อยากจะเสกบอสอะทุกคนอยากเสกบอสมากๆอันนี้เรามีเท่าไหร่อะดูดิ จบจบอยากลองเสกบอสส้มมาโอ้ได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่นะโอเค แล้วก็อืมแล้วก็แล้วก็แล้วก็ขันเลยนะไปนึงไปนึงขอดูก่อนว่า อ่าเหรียญบอสมาทำแบบไหนนะลืมอืมลืมโอเคใช้อันไหนอ๋อแล้วก็ใช้อันนี้โอเคเบเบธรรมดา เบเบธรรมดาเรามีห้าสิบกว่าอันอยู่สบายสบายโอ้สบายสบายปุ๊บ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 โอเค ได้อย่างละเจ็ดใช่ไหมปุ๊บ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 ได้มาอีกโอ้สิบห้าเลยเคได้สิบห้าเลยนะครับทุกคนเนาะถือว่าถือว่า work ถือว่า work แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไม่เป็นไรนี่เรามีในนี้เยอะเรามีในนี้เยอะ อืมโอ้สามสิบเก้า มันเยอะตรงไหนไม่ได้ถามจริงโอเคในบ้านเราน่าจะมีอีก ไม่มีไม่มี มีไหมยี่สิบหกอันโอเคสวยแล้วก็มีอีกไหม มีไหม น่าจะหมดแล้วทุกคนน่าจะหมดแล้วเราต้องก็ต้องกลับไปเอาตรงนู้นนะทุกคนเนี่ยเออจริงๆอันนี้จริงๆนะเราก็ต้องกลับไปเอา อ่าอยู่นะน่าจะน่าจะพออยู่มั้งน่าจะพออยู่จุ๊บจุ๊บจุ๊บ คือที่พี่อยากจะเสกกันเยอะเพราะอะไรรู้ป่ะก็คือพี่อยากจะลองแบบ เอ่อจะลองดูว่าใช้เวลากี่นาทีกี่นาทีในการฆ่าบอสไม่พอว่ะโอเคเดี๋ยวเรานี่เก็บไปก่อนแล้วกันเราจะเสกสักแปดตัวแล้วกันเนาะเออเสกสักแปดตัวพอละเออโอเคเดี๋ยวเรา ขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกันแล้วก็นอนซะนะเออ save ซะบ้างนะครับผมไม่เคย save เลย <laughs> ไม่เคยจะ save เลยบอกได้เลยนะครับผมไม่เคยจะ save โอเคเดี๋ยวเราก็ จะเอาดาบอันนี้นะครับที่เราไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็อันนี้ก็เก็บมาปุ๊บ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 อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ไม้ที่เราใช้ทำอันนี้นะทำไอ้ ร้านค้า เอ็น พี ซี นะครับทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวไป จุ๊บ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  จุ๊บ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 นี่ ร้านค้า เอ็น พี ซี พี่ได้ขยายขึ้นไปตรงนี้นะตรงนี้พี่จะไม่ทำนะครับตรงเนี้ยเพราะว่าพี่กลัวมันใกล้บ้าน เอ็น พี ซี เกินไปเออโกเลมมันจะไม่เกิดนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะทำแบบล้อมรอบไปเลยเห็นปะแล้วก็จะทำหลังคาขึ้นสวยๆเลยสวยๆสวยงามอลัมแท้ เออต่อมา อ๋อต่อมาต่อมาลืมลืมลืมโอเคเดี๋ยวเราจะเอาไม้ฝากไว้ดีแล้วกัน <laughs> อย่าลืมนะอย่าลืมนะถ้าพี่ลืมอย่าลืมเตือนกันด้วยแล้วกันอย่าลืมคอมเมนต์เตือนแล้วกันว่าเออไม้พี่อยู่ในนี้นะฮะทุกคนนะอย่าลืมนะอย่าลืมอย่าลืมโอเคเอาไปอีกอันหนึ่งปุ๊บปุ๊บโอเค จำไว้ว่าละไม้เราอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวเราก็ <laughs> เดี๋ยวเราไปเสกบอสอย่างแรกก็คือ ลองบอสสีม่วงสักสองตัวก่อนดีไหม ไปไปไปกระเด็นไป เอาแมวอ่ะดีน้องแมว ไปปุ๊บเน่ยิงเฉียวแล้วเราเนี่ย เอาลงไปดิ เคเคเคมันพุ่งว่ะมันพุ่งว่ะ บอสมันโหดบอสมันโหดทุกคนบอสมันโหดโอเคเดี๋ยวเราไปรอข้างล่างแล้วกัน มันไม่ลงมาวะ มันน่าจะเกิดอะไรขึ้นสักอย่างอ๋อลืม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  ก็ว่าอยู่ เออขวัญ ใช่ป่าวะ เนี่ยกูว่าละ โอเคได้ละได้ละได้ละ น่าจะลงไปเรียบร้อยแล้วก็เราเดี๋ยวเราอย่าลืมปิดตรงนี้นะนี่เรียบร้อย ลงไปลงไปเพื่อน ลงไปดีตัวอะไรอ่ะ อ๋อลงไปคู่แล้วลงไปคู่แล้วโอเคเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่า บอสม่วงไอ้บอสม่วงเนี่ยที่เราแบบมันฆ่ายากๆเนี่ยมันจะใช้เวลากี่วินาทีในการฆ่าโอเคหนึ่งสองสาม ดูดิทุกคนดูดิบอสม่วงนี่บอสม่วงนะ นี่บอสม่วงนะทุกคนดูดิ นี่บอสม่วงนะเนี่ยดูดิ เราค่อยตีได้นะครับทุกคนไปเดี๋ยวตายนั่นยังไวเลยยังไวเลยโอเคบอสม่วงก็ถือว่าไวมากๆเลยไวมากๆเลยนะครับผมเนาะโอเคต่อไปเป็นบอส เออบอสดำไปไป มึงแวะทำไมเออไป แวะข้างเฉยเลยให้ตายเถอะ มาโด ไปยาวยาว เอออย่า warp อย่า warp ไป โอเค เราต้องรอจนกว่ามันจะไหลลงไปถึงนู้นเลยนะทุกคนนะเพราะว่าถ้าเราไม่รอปุ๊บมันอาจจะแว้งกัดเราได้ปั๊บปั๊บดี เซฟ มึงเข้าไปได้ไงอีกฮะ ไปเออ ต้องแบบนี้สิวะ เออแล้วก็ปุ๊บปุ๊บ ไปเออถือว่าแจมถือว่าแบบถือว่ารู้งานไงถือว่ารู้งานนะพวกบอสพวกนี้โอเคเดี๋ยวเราเอาดิสลับมาสัก สักหนึ่งอันละกันเนาะเออพอลืมพอลืมโอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็นี่นี่ แล้วเราก็ทำแบบนี้ซะนะเอาปิดเอาปิดช่อง โอเคปิดช่องเรียบร้อยเพื่อที่ไม่ให้บอสมันแบบกระเด็นขึ้นสูงกันไปนะเพราะว่าเรามีแบบกระเด็นไกลอะไรแบบนี้นะครับทุกคนนะลองดูนะหนึ่งสองสาม ดูดิทุกคนสุดยอดสุดยอดเป็นไงสุดยอดทุกคนดูดิเออ สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอดจริงปะวะ <laughs> ทำไมมันตายช้าจังอ่ะ ทำไมมันตายช้าจังอะทุกคน <laughs> ตายช้ามากๆดูดิโอ้อุตส่าห์หวังความหวังไว้ตั้งเยอะ โอเคทุกคนลองดูกับดาบนี้นะดาบนี้ปุ๊บโอเค ดาบนี้มันแบบมันแบบเท่าๆกันอ่ะถึงมันจะช้าแต่มันเท่าๆกันอ่ะมันไม่เหมือนดาบนี้ดาบนี้มันถือว่าเร็วเร็วมากด้วยแต่มันมันไม่เร็วขนาดนั้นสงสัยเราต้องมี buff เกี่ยวกับพวกชุดพวกอะไรด้วยนะครับทุกคนนะมันถึงจะ work เออไม่งั้นตรงนี้ <laughs> มันไม่ work อะทุกคนดูดิ <laughs> มันแรงอะแต่มันไม่แรงถึงขั้นสุดอะนะเออแต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่แล้วก็ตีบอสได้ปกติปกติปุ๊บปุ๊บโอ้โหมันไม่ปกติแล้วป่ะ มันนานอะมันนานอะทุกคนดูดิ นานมากเลยหรือว่าเรามันต้องมีกัดแกว่งดาบวะเออมันจะได้โดนทุกตัว เออว่ะ ใช่มันต้องมีตัดแกว่งดาบด้วยทุกคนใช่ไหมเออกัดแกว่งดาบมันจะได้แบบกัดแกว่งโดนทุกตัวเออน่าจะใช่น่าจะใช่โอเค แล้วก็ต้องหาหนังสือกัดแกว่งดาบให้ได้นะครับทุกคนนะถ้าไม่ได้ก็ <laughs> ไม่รู้จะทำไงละเออไม่รู้จะทำไงแล้วนะจริงๆจบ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 แล้วก็ต้องไปสุ่มจนกว่าจะเจอนะครับเนาะยกเว้นเราจะคราฟดาบใหม่แล้วก็เอาดาบไปเนี่ยเออมันก็ต้องเปลืองแบบดาบอีกโดนกูโดนด่าอีกแล้วแต่โดนด่าแบบโอ้บี้มึงทำแบบนี้ไงมันเออมันเลยช้าเพราะแบบมึงเปลืองไงมึงเปลืองอ่ะพี่อะไรเงี้ย กูผิดตลอดนะบอกตรงผิดตลอดเม โอเค อาจจะนานหน่อยนะทุกคนนะเออมันก็ข้างนานอ่ะแต่ถ้าทีละตัวมันไม่นานหรอกเว้ยถ้าเราเจอบอสอ่ะ ก็เอาไว้ตีพวกบอสอย่างแรกก็คือบอสบอสม่วงบอสเขียวบอสนั่นบอสนี่อะไรแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็เอ้ยเราได้นี่มาด้วย ว้าว เราได้หัวนี่ไอหัวอะไรนะหัว Wither โอเคเดี๋ยวเราอันนี้ปุ๊บปุ๊บแล้วก็อันนี้เก็บไปเหมือนเดิมอืมเดี๋ยวเราจะถือแช่แช่ไว้หน่อยก็ได้ถือแช่ไว้หน่อยก็ได้เดี๋ยวแบบมีน้องบอกว่าโอ้พี่ครับมาก็ไม่ใช้เออ โอเคนะใจเย็นโอเคเดี๋ยวเราก็ปุ๊บอ่าเป็นแบบอนุสรณ์สถาน นี่โอเคเดี๋ยวเราค่อยค่อยไปลุ้นทีหลังแล้วกันค่อยผสมทีหลังนะวันที่เราแบบต้องการนะครับผมนะเดี๋ยวเราเก็บไปก่อนอ่าเก็บไปก่อนนะวันที่เราแบบจะสุ่มหรือว่าเราต้องการเงี้ยเราก็ค่อยว่ากันอีกทีเลยเราก็เอานี่มา ชบชบไปใส่ซะ ใส่ซะอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยสบายใจ สบายใจเลยทุกคนสบายใจเราได้ดาบ damage ร้อยยี่สิบนะก็คือทุกคนเอ่อที่พี่ทำไม่ใช่เพราะแบบเฮ้ยพี่โอ้โหเชื่อฟัง เอฟ ซี แบบพี่สุดยอดเลยไม่ใช่หรอก <laughs> อยากได้เหมือนกัน <laughs> อยากได้เหมือนกันมันน่าจะทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ มีไหมบอสมีไหม ห้าวห้าวห้าวไอ้พวกนี้มึงห้าวอะไรมาเนี่ย มึงห้าวอะไรเดี๋ยวถือว่าเป็นบุญเนี่ยถือว่าเป็นบุญนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะไปเอ่อพี่จำได้ว่าแถวเนี้ยมันมีกระจกอยู่ไว้กระจกสีเหลืองๆที่เรานี่ไงฟาร์มไว้เพียบเลยโอเคปุ๊บแล้วก็ ทำแบบนี้นะครับทุกคนนะเออพี่จะทำเป็นกระจกสีเหลืองแล้วกันแล้วก็จบจบโอเคกระจกเป็นแผ่นแบบนี้นะครับเพื่อที่เราจะวางตรงนี้ นี่ข้างหลังนี้จบจบโอเค เพื่อไม่ให้ เอ็น พี ซี เขาแบบเดินตกหน้าผาตายนะครับทุกคนนะก็ <laughs> ปิดสักหน่อยนึงนะครับผมนะเพื่อให้แบบ เอ็น พี ซี เขาไม่ตกนะครับผมนะเอออยู่ดีมันโง่ตกขึ้นมานี่เออเราจะแบบเราจะเซ็งมากเลยทุกคนเราจะเซ็งแบบเซ็งจัดนะครับผมนะโอเคจะได้แบบนี้มานะครับทุกคน ก็ร้านก็จะเป็นร้านง่ายๆครับไม่มีอะไรมากก็จะเป็นแบบนี้ปึ๊บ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 นี่จับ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 นะประมาณนี้แล้วก็ เราก็จะเอาแบบของใส่แบบนี้เออกระจกใส่นะครับเพื่อที่ เอ็น พี ซี เออบอกได้เลยว่ากระจกแบบนี้ เอ็น พี ซี ไม่น่าจะเดินข้ามได้นะสำหรับจากการคาดเดานะเพราะว่าพี่เคยสร้างร้านค้าอยู่แต่ เอ็น พี ซี เขาไม่เดินข้ามนะครับทุกคนเออเขาไม่เดินข้ามไม้เนี่ยอืมถือว่าดีมีแต่เราเดินข้ามได้ โอเคส่วนถัดมานะครับผมก็คือเราจะเอาไม้แบบนี้มาวางไว้ตรงกลางเหมือนเดิม ไม้ไอ้ไม้ birch นะครับผมนะไม้ birch นี่ไม้ birch อันนี้แล้วก็ไปวางไว้ตรงกลางเหมือนเดิมชึบชึบตัวนี้อ่า ชึบชึบอ่าเรียบร้อยปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ไม่เกี่ยวอ่าเอาไปโอเค ชึบชึบ คือที่ทำกั้นไว้ไม่ให้ เอ็น พี ซี เขาแบบหลงไปทั่วนะเออเพราะว่าบางทีเขาเดินแบบเดินไปเดินมาเดินไปตรงนั้นเดินไปตรงนี้อะไรแบบนี้นะครับผมนะกลัวเพื่อนบ้านเขาจะแบบอันนี้ไงกลัวเพื่อนบ้านเขาจะรำคาญแบบต่อยตีกันขึ้นมาเราห้ามไม่ได้นะครับผมนะ <laughs> ก็บ้าอะไรตายเถอะ <laughs> เออเดี๋ยว เอ็น พี ซี ต่อยตีกันมาแบบทะเลาะคนข้างบ้านไงทะเลาะกับลุงข้างบ้านอะไรแบบนี้เออเฮ้ยมึงเบียร์กูสวยกว่านะมึงจะไม่สู้เบียร์กูหรอกเบียร์กูสวยกว่าแบบนี้แหละครับผมแล้วก็เออเดี๋ยวมันเขาทะเลาะกันไงเดี๋ยว เอ็น พี ซี เขาแบบทะเลาะกันเรื่องเมียสวยกว่านะครับผมนะเมียแกได้แก่เออเมียกูสวยกว่าอะไรแบบนี้ <laughs> งี้ก็ได้นะลุง <laughs> โอเคแล้วก็วางแบบนี้อ่าแล้วก็เพิ่มสักหน่อยหนึ่งแล้วกันโอเคเออทำไปเยอะไปเลยแล้วกันเพราะว่า กระจกเรามีแบบแทบไม่จำกัดเลยบางตอนนี้เพราะว่าเราสามารถไปฟาร์มที่อ่านรกได้นะครับทุกคนนะนรกได้นะฮะจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคแล้วก็จึ๊บจึ๊บอ่า แล้วก็จึ๊บจึ๊บโอเคแล้วก็ จบจบอ่าเรียบร้อยนะครับผมนะเราก็จะได้แบบนี้มา ส่วนต่อมาที่เราต้องทำก็คือเราจะเอาโอ้ยตรงนี้บ้านแม่ร้านตรงนี้ได้แบบอือบอกได้เลยนะ สุดๆอะ โอเคส่วนถัดมานะครับผมนะบ้านเราก็รู้สึกว่าเรามีเหล็กแบบค่อนข้างเยอะใช่ไหมเออเราก็เอาออกมาใช้สักหน่อยนึงแล้วก็ปุ๊บปุ๊บคาบเป็นตะเกียงไปซะเอ๊ะเดี๋ยวเราจะลองคราฟเหล็กเป็นตะเกียงละกันนะครับทุกคนเนาะปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้เนี่ยลากมาเลยลากใส่ลากใส่ลากใส่โอเคลากใส่ลากใส่นี่นี่คือที่อยากทำตะเกียงเพราะอะไรรู้ป่ะทุกคนก็คือพี่อยากทำให้มันดูสวยงามนะครับทุกคนนะให้มันแบบมีไฟทุกช่องอะไรแบบเนี้ยเออ เอ็น พี ซี เราจะได้แบบไม่หวาดกลัวในตอนกลางคืนที่ขี้ พี่เฟรมเลยเป็นคนดีอะไรขนาดนี้โอ้โหกลัว เอ็น พี ซี เออเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ได้เหรอพี่โอ้สุดยอดเออแน่นอนแน่นอนแน่นอน ไม่กลัวมันไม่สวยไม่ใช่หรอก เอาเอาติดดิเอาติดไม่ได้ อ๋อ ก็คือเราต้องวางข้างบนก่อนโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทุบไปนี้ก่อนแล้วกันทุบก่อนทุบก่อน ทุบไม่ได้ด้วย เออ pickaxe ปุ๊บปุ๊บเอาแทนขวานไปแล้วก็ pickaxe จึ๊บอ่า ส่วนหลังคานะครับพี่จะทำเป็นอ่าตัดตัดกันหน่อยนะอย่างเช่นเอาไม้ birch มา ไม้ birch อยู่ไหนโอเคไม้ birch ไปทำเป็นหลังคาทุกคนนะเป็น slab แล้วก็วางเป็นหลังคาไปเลย เออแล้วก็ อืมอันนี้จึ๊บจึ๊บโอเคแล้วก็ จึ๊บจึ๊บมาแบบนี้แล้วครับผมนะแบบนี้นะครับผมแล้วก็จึ๊บ จึ๊บอ่า มันจะได้หลังคาแบบนี้มานะครับผมนะคือพี่ไม่อยากให้มันเอาชิบหายละเออเอามามาทุกคนทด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  โอ้ยเพิ่งเอาใส่ไปเมื่อกี้ก็ได้ทุบแล้วเหรอเนี่ย ทุบได้เร็วจึ๊บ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 โอเค เออและอย่างหนึ่งพี่ก็จะเอาพวกไอเขาเรียกอะไรนะพวก อ่า beacon พวกอะไรแบบเนี้ยมาวางนะครับทุกคนก็ให้มันดูแบบสวยงามแบบเป็นแบบอ่าเป็นร้านค้าที่แบบมีสวนสาธารณะมีที่เดินตรงกลางแล้วก็อยากจะทำน้ำพุตรงกลางด้วยอ่ะเออ ไม่รู้ว่าจะมีปัญญาทำได้หรือเปล่านะแต่ก็ต้องลองดูนะฮะทุกคนนะเออเอาออกไม่ได้อีกกูไปละโอเค อ่าคือกลัวตรงที่ว่า เอ บี ซี มันจะออกมาตรงนี้ได้ดิแหละปัญหาโอเคเดี๋ยวเราค่อยเอากระจกวางอีกทีหนึ่งแล้วกันแล้วก็ไม่งั้นก็เอาเป็นอะไรก็ได้อืมวางไป จบ จบอ่าวางไปจบ จบพอไหมเนาะพอไหมเนาะ อ่าตรงนี้ได้เรียบร้อยนะครับผมนะไม่น่าพอ <laughs> ดูจากสถานการณ์แล้วไม่น่าพอนะครับผมนะโอเคแล้วก็ เออจบจบ จบอ่าแล้วก็วางไปฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย จบอืมมานี่ลูกพ่อจบจบ จบจบอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโดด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 จบ โดดไปฝั่งนี้อ้าวโห ไกลเกินบางทีจบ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 โอเค ไอ้อยู่ไกลก็ได้นี่หว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าอยู่ไกลก็ได้อยู่ไกลก็ได้ จบจบจบ จบนี่ คือรู้สึกว่ามันมันน่าจะสวยขึ้นสักนิดนึงอ่ะทุกคนเนาะ เออคือคือที่พี่อยากทำสีมันตัดเพราะว่ามันอาจจะดูสวยขึ้นสักนิดนึงแล้วก็อ่าทำหลังคาเลยมาสักหน่อยนึงก็ได้อ่ะแบบนี้นะครับทุกคนนะแบบนี้สักสองสองที่ให้แบบกันสาดไงกันสาดกันฝนไงเออมีหลังคากันสาดข้างหน้าด้วยเป็นไงอย่างเท่นี่สองอันโอเค เนี่ยจะได้แบบนี้มานะครับทุกคนเนาะเออส่วนข้างบนเนี่ยที่พี่ทำเสาไว้อะพี่ทำเป็นหลังคาไว้หลังคาใหญ่ๆเลยเว้ยเออหลังคาแบบหลังคาที่แบบให้มันดูแบบมีชีวิตชีวาอะไรแบบนี้ทุกคนแล้วก็ ตะเกียงโอเคตะเกียงเดี๋ยวเราเอาวางไว้ฝั่งนี้เลยจึ๊บโอเคมันจะได้ห้อยข้างล่างพอดีเห็นไหมเนี่ยเออให้มันห้อยแบบพอดีพอดีมันจะได้ดูสวยงามจึ๊บ จึ๊บ เออปุ๊บฝั่งนี้โอเคเห็นไหมเออมันจะได้ไม่มืด monster จะได้ไม่เกิดด้วย คือกลัวอย่างเดียวคือกลัว monster มันเกิดไปทุกคนเออกลัวอย่างเดียวแล้วคือ monster นี่แหละ monster เป็นปัญหามากๆสำหรับเราไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนี่แหละอ๋อ นึกว่า monster โอเคเนี่ยสลับร้านตรงนี้เราก็ได้ประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะ เออได้ประมาณนี้แหละมันก็ไม่ได้มีอะไรดีเยอะเท่าไหร่นะครับผมนะอย่างน้อยก็ part นี้เราก็ได้ดาบ damage อ่าสองร้อยไอ้ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบสองจุดห้านะครับทุกคนนะเออโอเคเดี๋ยวเราจะไปนั่ง craft เดี๋ยวพี่จะลอง craft ไอ้ร้านขาย ไอ้เนี้ยขายเขาเรียกอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด มีทั้งหมดสิบหกล้านใช่ไหมเออประมาณสักห้าล้านเดี๋ยวพี่จะไปเอา เอ็น พี ซี ที่ อ่าที่เขาไม่รู้ภาษีภาษานะ <laughs> ไม่ใช่ดิเออที่เขาอ่าที่เขาว่างงานหรือไม่มีงานทำอะไรแบบนี้เราจะเอามาวาง standby ไว้ก่อนละกันแล้วก็เอออย่าลืมทำที่นอนให้เขาด้วยละกันนะครับทุกคนเนาะถ้าเราแบบต้องมีที่นอนนะ เอ็น พี ซี ไม่มีที่นอนไม่ได้ เอออย่างแรกก็คือเราก็ต้อง เอากรรไกรนะครับผมนะไปตัดขนแกะข้างบนถ้าเป็นสีที่นอนสีขาวก็พอแล้วไม่ต้องทำเป็นที่นอนแบบหรูหราหรอกเออหรูหรา หรูหราไม่ได้เหมาะสำหรับเออหนังหน้าเราเท่าไหร่นะครับทุกคนนะโอเคจบจบจบอ๋อปุ๊บปุ๊บโอเคมันก็ได้เท่าที่เราทำได้แล้วกันนะครับทุกคนเนาะเพราะว่าคือขนแกะมันก็มาเรื่อยๆแล้วอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เราก็ต้องขยายฟาร์มแกะแล้วเพราะว่าเราได้ mod ถังมาแล้วเราก็ต้องทำฟาร์มขนแกะสีนั้นสีนี้สีโน้นโอ้ my god เออมันต้องทำอยู่แล้วเนาะ เออมันต้องทำอยู่แล้วมันต้องทำอยู่แล้วฟาร์มขนแกะเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเราชอบเป็นอะไรที่แบบเราปลื้มอ่ะปลื้มปิตินะครับผมนะเออแต่เราก็ต้องทำไอ้เราฟาร์มไม้ให้มันหมดอ่ะทุกคนพี่พยายามฟาร์มไม้แบบตั้งแต่ข้างบนลงข้างล่างให้มันหมดจริงๆเลยทุกคนนะให้มันหมดแบบจริงๆจังๆอ่ะเออนะครับผมทุกคน <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะได้จริงหรือเปล่านะโอเคอีกสักอันหนึ่งแล้วกันเออเป็นอันนี้ปุ๊บปุ๊บให้มันแบบพอดีนะให้มันพอดีพอดี เออ มีอีกไหมเออขอไม้หน่อยครับพี่โอเคแล้วก็เนี่ยกระเป๋าเราแบบโคตรดี <laughs> กระเป๋าดีจะจัดดูดิเห็นปะแล้วก็ได้มาเจ็ดอันเลยนะครับผมนะถือว่าโอเคเลยปุ๊บปุ๊บแล้วก็วาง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 สักประมาณตรงนี้แล้วกันเออ นี่เดี๋ยวถ้าตรงนี้มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าตรงนี้มันจะออกได้ทุกคนเออ เดี๋ยวเดี๋ยว อืมตรงนี้เหรอปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บโอเคเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวพี่ทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนเนาะเออเดี๋ยวขออีกหน่อยขออีกหน่อยนึงปุ๊บแล้วก็ ทำเป็นไม้อ่ะไปออกดำก็ได้อ่ะมันจะได้เข้ากับไปพื้นผิวของไอ้นี่หน่อยจ๊บแล้วก็ทำเป็นแบบนี้ เอออันนี้ออกมาก่อนแล้วกันจ๊บจ๊บแล้วก็อันนี้จ๊บ อืมเยอะไปไหมเยอะไปไหม โอเคประมาณนี้แล้วกันหกสิบอันน่าจะพอนะครับทุกคนเนาะเออที่พี่อยากทำแบบนี้ก็คือพี่จะไม่ให้ เอ็น พี ซี ออกเด็ดขาดเลยนะก็คือพี่จะปิดตรงนี้ปุ๊บปุ๊บก็คือเขาจะออกไม่ได้เห็นปะโดดออกไม่ได้ประมาณนี้นี่ให้เขาแบบโดดออกไม่ได้พอนี่ โอเคปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 อ่า ก็ส่วนมากเราก็จะเอาป้ายมาติดไปแบบนี้ทุกคนเอาป้ายมาติดแบบรู้ว่าเขาขายอะไรประมาณนี้นะฮะทุกคนเนาะเออจบจบเรียบร้อยโอเคแล้วเราก็สามารถวางนี่ได้นะครับเตียงนอนของเขาเตียงนอนหมอนข้างเอาไปให้หมดเลยนะครับผมนะโอเคจบ จบโอเค ขาดสองที่นอนอืมเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มทีหลังละกันเพราะว่ามันมีแค่นี้นะครับผมนะโอเคส่วนถัดมาที่เราต้องใช้ต้องทำก็คือเราต้องหา blaze นะครับผมนะไม่รู้ว่าบ้านเรามี blaze หรือเปล่านะถ้าไม่มีเราก็ต้องขึ้นไปฟาร์มนะครับผมทุกคนเออไม่มีก็ขึ้นไปฟาร์มก็ได้ไม่เป็นไรชิวๆเนี่ย blaze มีสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ จริงเหรอมีสองอันอะ <laughs> จำได้ว่าฟาร์มเยอะอยู่ไม่ใช่เหรอ เออโอเคก็น่าจะมีแค่นี้ทุกคนนะ blaze มีสองอันเออโอเคเดี๋ยว part นี้พี่ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมเนาะไว้เจอใหม่ part หน้าเดี๋ยว part หน้าพี่จะจัดเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่เราจะอ่าทำลุงหาย หายแล้วลุงหายไปไหนเนี่ยลุงอยู่ข้างบนไหมลุง ลุง โอเคลุงอยู่ข้างบนอย่าออกไปไหน หายแล้วลุงเอ้ยทำไมมาอยู่ตรงนี้ โอเคแล้วก็เดี๋ยวขอทำกำแพงให้ลุงก่อนละกันเดี๋ยว <laughs> ผมกลัวลุงมันตกอ่ะเออหลงผมกลัวลุงลุงเกิดอุบัติเหตุเจ็บแล้วก็ดิปุ๊บ ปุ๊บเป็นอะไรเป็นโอเคเป็นนี่มา เออไม่ ไม่หัดจัดดีๆเลยเราเนี่ย วางด้วยวางด้วยโอเคเรียบร้อยลุงจะปีนมั่วเดี๋ยวลุงเดี๋ยวตกขึ้นมานี่ผมไม่รับผิดชอบนะโอเคเดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอใหม่ part หน้านะครับใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันมากๆนะครับผมนะเดี๋ยว part หน้าพี่จะฟาร์มแท่ง blaze เพื่อที่เราจะเอาไปทำเป็นหม้อปรุงยานะครับผมเนาะเออไม่ได้เอามาปรุงยาหรอกเอาให้ทำแบบเป็นอาชีพ เอ็น พี ซี นะครับผมนะแล้วก็เราจะเอาถังน้ำก็ไปตัก เอ็น พี ซี ให้มันเรียบร้อยอะไรแบบนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมมาบ๊ายบายนะครับทุกคน